เลสหลวงพ่อรวย เสาห้ารวยพญาไก่ ปี หกสิบ ซึ่งเลสรุ่นนี้สำหรับเนื้อเงินถูกจัดสร้างเพียง หนึ่งหมื่น เส้นเท่านั้นค่ะ จัดสร้างขึ้นเพื่อสมทบทุน มูลนิธิของหลวงพ่อรวยปาสาติโก และสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ค่ะ นอกจากนี้แล้วยังถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายของเลสในตำนานของหลวงพ่อรวยที่ถูกจัดสร้างขึ้น ที่ทันหลวงพ่อค่ะ ซึ่งงานของทางร้านนะคะ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นเลยก็คือจะเป็นด้านหลังตรงนี้ค่ะงานเลี่ยมที่เป็นกล่องเลสแบบชิ้นเดียวแบบไม่มีรอยต่อ ด้านหน้าลูกค้าสามารถที่จะออกแบบได้ตามที่ลูกค้าชอบในสไตล์ของตัวเอง และสำหรับเส้นนี้ลูกค้าให้ทางร้านออกแบบในลักษณะที่เป็นแบบเรียบๆเกลี้ยงๆเงาๆหรูๆตัดขอบเดินเส้นแบบตรงและยกหน้าในสไตล์แบบหัวสิงค่ะ สไตล์ที่ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบนะคะ ก็จะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกที่จะเป็นเรียบล้วนๆ หรือจะเป็นเรียบสลับแกะลายก็ได้เหมือนกันค่ะ ตรงมุมทั้งสี่ถูกยกด้วยแผ่นทองขึ้น ฉลุลายเล็กน้อย แกะลายเพื่อให้ดูสวยงาม และป้องกันจุดต่างๆนะคะ เพื่อไม่ให้โดนหน้าเลสค่ะ สำหรับงาน detail ที่ขึ้นใหม่ในตัวเลสทุกชิ้นทางร้านเลือกใช้เปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ งานเลี่ยมขึ้นใหม่ของทางร้านทุกชิ้นจะเลือกใช้ทองทำแท้เปอร์เซ็นต์สูงอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะท่านไหนสนใจสั่งทำพร้อมรับโปรโมชั่นในช่วงตรุษจีนปีนี้ เปิดบิลรับอั่งเปาได้เลยนะคะ ที่ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงค่ะ